สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้เรามาอยู่ที่อำเภอภูผาม่านนะครับ วันนี้เรามีภารกิจที่จะไปทำกันนะครับ นั่นก็คือขี่พารามอเตอร์นะครับ ซึ่งวันนี้ผมมากับ CRF 300 คู่ใจนะครับ มาจากอำเภอพลนะครับ แต่ว่าไม่ได้ขับมาจากอำเภอพลนะครับ ก็คือเอาขึ้นหลังกระบะรถนะครับ แล้วก็ค่อยเอามาลงที่อำเภอภูผาม่านนะครับผม เส้นทางนี้นะครับจะเป็นเส้นทางที่จะไป ภูผาม่านวิวนะครับ ซึ่งห่างจากที่พักผมประมาณ 1.5 กิโลเมตรนะครับ เราจะขี่ไปตามเส้นทางนี้เรื่อยๆนะครับผม ก็ดูบรรยากาศข้างทางไปก่อนนะครับ ทางก็จะสลับ ขรุขระบ้างแล้วก็เป็นถนนคอนกรีตบ้างนะครับ ครบทุกรูปแบบครับเส้นทางนี้ เมื่อขี่มาสักพักนะครับ เราก็จะเห็นป้ายภูผาม่านวิวนะครับ นี่ครับ อีก 800 เมตรครับผม โอ้โห บรรยากาศขี่เข้ามาในซอย ทำไมมันสวยอย่างนี้นะครับ ขออนุญาตจอดแวะถ่ายรูปสักครู่นะครับ นี่จอดขวางลำไปเลย โอ้ ขออภัยครับลูกพี่ เดี๋ยวขอถ่ายรูปแป๊บหนึ่งครับ อันนี้ไม่ต้องดราม่านะครับ เป็นรถ service ผมเองนะครับ เอามาคันเดียวครับ แต่มีรถ service ครับผม โอเคครับ เมื่อถ่ายรูปแล้วเราก็ไปกันต่อเลยครับ อีกประมาณ 800 เมตร เดี๋ยวไปเจอกันที่สนามเลยครับผม นะครับ วันนี้เราจะ มาถึงที่บินพารามอเตอร์แล้วนะครับ ที่นี่คือภูผาม่านวิวนะครับ สามารถมาติดต่อในเพจพี่เขาได้เลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
อันนี้พี่หนึ่งครับพี่หนึ่ง
ครับผม Facebook ก็ภูผาม่านวิว
ครับ ครับผม
ครับผมฮะทักเข้ามาได้เลยครับก็ตอนนี้ก็คือ1ท่านนะครับ
ครับ
ตอนนี้ก็คือ 1,690 บาทต่อ1ท่าน ใช้เวลาบินเนี่ยก็ประมาณ 10-15 นาทีฟรีด้วยกล้องเป็นกล้อง
ครับ
GoPro ให้นะครับ เป็นวิดีโอ
ครับผม
แต่โปรโมชั่นตอนนี้ก็คือว่ามา2ท่านนะครับ 3,000 บาท ก็ตัวเฉลี่ยก็คือคนละ 1,500 บาท นะครับผมโปรโมชั่นอยู่ครับ
ครับ โอเคครับผม เดี๋ยวเราจะเตรียมตัวบินกันนะครับ
โอเคครับ
วันนี้ลมค่อนข้างที่จะนิ่งครับ
กระแสลมดีครับ อากาศดีครับวันนี้
ครับอากาศดีมากทีแรกนึกว่า เห็นฟ้าครึ้มๆวันนี้ครับนึกว่าฟ้าจะไม่เปิด
ครับผม <laughs> นะฮะ
วันนี้ท้องฟ้าสวยมากครับ โอเคครับ
เดี๋ยวเราชมข้างบนนะครับผม
ครับผม ครับทางร้านเขาก็จะมีชุดนักบินเตรียมพร้อมให้เรานะครับ ส่วนทางเรานะครับ คือเตรียมร่างกายกับสภาพจิตใจมาอย่างเดียวครับ ซึ่งการขึ้นพารามอเตอร์ครั้งนี้นะครับเป็นการขึ้นพารามอเตอร์ครั้งแรกนะครับในชีวิตของผมนะครับ ดูว่าจะเป็นยังไงนะครับจะร่วงหรือจะรอดนะครับ เอาใจช่วยผมด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปเตรียมตัวใส่ชุดแล้วก็ไปเจอกันที่ตอน take off ได้เลยครับ
สวัสดีครับภูผาม่านวิวครับผมไฟที่2ครับพี่หนึ่งครับผมไฟแรกเรียบร้อยแล้วครับผมสวยไหมฮะ สวยไหมครับ สวยมาก โอเค ครับผมเลยครับพี่หนึ่งเปลี่ยนได้นะครับสบายๆเลย
ครับผม
ได้2กล้องด้วย
ครับ
เปลี่ยนได้เลยครับพี่หนึ่ง
อ๋อพี่เอากล้องไปด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ เรียบร้อย
โอเคครับพร้อม ตอนนี้เรากำลังจะ take off
เยี่ยมครับพี่
โอเคครับพร้อมกันแล้วนะครับ วันนี้นะครับเราจะไปพร้อมกับเครื่อง3ล้อติดเครื่อง Rotax 503 นะครับ พร้อมกับร่ม BGD Cyclone นะครับ มาดูกันว่าร่มจะกางหรือเปล่านะครับในรอบแรกครับผม วันนี้ได้ครูฝึกบินคือครูน็อตนะครับเป็นผู้พาเราบินนะครับวันนี้ take off ออกไปแล้วครับ โอ้โหล่มกลางได้สวยงามมากครับ แบบนี้ก็ขึ้นครั้งแรกได้เลยนะครับผม สภาพจิตใจตอนนี้ตื่นเต้นมากเลยครับผม ล้อพ้นพื้นไปแล้วครับ พี่บอยเมียซอยหลานเนี่ย เมื่ออยู่ระดับยอดไม้เนี่ยผมมองลงไปเนี่ยผมรู้สึกเสียวมากเลยครับตอนนี้ ก็อย่างว่าแหละครับเป็นการบินครั้งแรกนะครับ โคน็อตบินได้นิ่งมากเลยครับอุ่นใจขึ้นมาเยอะเลยครับ ครับนี่เป็นบรรยากาศท้องทุ่งนาครับอำเภอภูผาม่านจังหวัดขอนแก่นนะครับ เห็นไกลๆนู้นเป็น ภูเวียงนะครับเมื่อกี้ฮะ ช่างเขียวขจีดีเหลือเกินนะครับในช่วงหน้าฝนนะครับ ตอนนี้ ความตื่นเต้นเริ่มหายไปหมดแล้วนะครับ เรื่องกลัวความสูงก็หายห่วงไปเลยครับตอนนี้ชมบรรยากาศสวยๆรับลมเย็นๆนะครับ เมื่อครูน็อตหันล่มมาทางภูผาม่านนะครับ ผมเพิ่งจะได้เห็นวิวครั้งแรกนะครับ โอ้โหรู้สึกประทับใจมากๆครับสวยงามมากเลย ช่วงที่บินขึ้นนะครับ จะ อยู่ประมาณ 5:20 นะครับ บรรยากาศดีมากครับ เห็นบางท่านมาบินนะฮะ ได้สัมผัสก้อนเมฆด้วยโอ้ยอิจฉามากครับ เมื่อนั่งมองวิวไปสักพักนะครับ มันทำให้เรารู้สึกว่า มีความสุขเหลือเกินครับทำไมเราไม่มาบินตั้งนานแล้ว ดูสิครับท่านผู้ชม ทำงานมาเหนื่อยๆนี่หายเหนื่อยเลยครับ มันช่างสวยเหลือเกินนะครับอำเภอภูผาม่านนะครับจังหวัดขอนแก่น จังหวัดผมเองครับผมเพิ่งเคยมาครั้งนี้เป็นครั้งแรกนะครับ ขับรถผ่านก็หลายครั้งนะครับแต่ไม่เคยแวะมาครับ ครั้งนี้ก็เลย แวะเข้ามาเที่ยวอำเภอภูผาม่านดูครับซึ่งมีที่เที่ยวเยอะแยะมากมายนะครับผม เป็นคนขอนแก่นนะครับ แต่ไปอยู่ไหนมาก็ไม่รู้ครับที่สวยๆแบบนี้ รอท่านอยู่นะครับ จากการกลัวความสูงนะครับก็เริ่ม เป็นความชอบขึ้นมาแล้วครับ อยากจะซื้อเครื่องพารามอเตอร์มาบินเองเลยครับตอนนี้ แต่ติดอยู่ที่ว่าหัวหน้ายังไม่อนุมัติครับ ซึ่งหัวหน้าผมเพิ่งจะอนุมัติรถมอไซค์ไป2คันนะครับ <laughs> เราก็จะบินอยู่ประมาณ 400-500 ฟิตนะครับ บรรยากาศข้างบนนี่สุดยอดมากครับผม สวยงามมากครับ ไกลๆนู้นจะเป็นภูกระดึงนะครับ เป็นการขึ้นพารามอเตอร์ที่ประทับใจมากๆครับ จนอยากจะ กลับมาบินอีกครั้งหนึ่งครับผม จากความกลัวนะครับกลายเป็นความชอบภายใน10 นาทีครับท่านผู้ชม รู้สึกว่ามันอิสระนะครับ นี่ขนาดมีครูฝึกมาพาบินนะครับ ถ้าได้บินเองนี่ มันจะสุดยอดไปเลยครับ ก็จะมีจังหวะหวาดเสียวเล็กครับ ในการ ที่จะ take off ลงนะครับ ก็จะมีล่อนซ้ายล่อนขวานิดหน่อยนะครับ ก็สร้างความตื่นเต้นได้เป็นอย่างดีนะครับ ใครที่ชอบแบบเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานี่น่าจะถูกใจครับผม เนี่ยครับ ดูครูน็อตพาผมเอียงครับ เอาซะขึ้นไส้เล็กๆเลยครับเนี่ย แต่เจอบรรยากาศสวยๆแบบนี้ทนได้ครับแค่นี้ครับผม เป็นอีกหนึ่งมุมมองที่เราไม่เคยเห็นนะครับ ส่วนตัวผมนี่ไม่เคยขึ้นเครื่องบินมาก่อนนะครับ มาขึ้นพารามอเตอร์ครั้งนี้เป็นครั้งแรกเลยครับ ใครอยู่ที่จังหวัดขอนแก่นนะครับไปได้ที่ภูผาม่านวิวครับ มีบริการนะครับผม ติดต่อเข้าไปทาง Facebook เลยครับ พี่เขาบริการดีมากครับ อัธยาศัยดีทุกคนครับ ครูฝึกก็จะพาเรา landing ลงแล้วนะครับตอนนี้ ตอนแรกในใจเนี่ยผมคิดว่าแกจะพา ลงตรงป่าอ้อยซะแล้วครับ แต่ไม่ใช่นะครับเป็นการล่อนลงแบบ เนียนๆครับ นี่ครับ ขี่ใกล้ ยอดอ้อยมากเลยครับผม ครับก็ ขอบคุณนักบินครับขอบคุณภูผาม่านวิวนะครับที่ให้ประสบการณ์ดีๆกับผมในครั้งนี้นะครับ ขอบคุณหัวหน้าผมเองครับที่เป็นคนพาผมมาครับ หัวหน้าผมไม่ใช่ใครนะครับเมียผมเองนี่แหละครับ โอเคครับ ลงอย่างปลอดภัยครับผม สุดยอดครับในการบินครั้งนี้ทำให้อยากบินครั้งต่อๆไปครับ ก็ฝากทุกคนกดติดตามช่อง YouTube ช่องเล็กๆช่องนี้ด้วยนะครับผม
หายใจลึกๆพี่หนึ่งโอเคครับเดี๋ยวนะโอเคครับโอเคเดี๋ยวนะฮะ โอเคครับหายใจลึกครับ โอเคครับผู้มันวิวครับผมพี่หนึ่งครับเย้
ส่วนคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรนั้นรอติดตามชมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมครับ สวัสดีครับ